สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับดอกของผักชนิดหนึ่งนะคะ ผักชนิดนี้ก็คือกุยช่ายนะคะ กุยช่ายหรือกุยช่ายนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกเป็นช่อสีขาวแบบนี้เลย ส่วนมากนะคะที่เราจะพบเห็นก็จะเป็นส่วนใบนะคะ ส่วนดอกนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่เป็นคนปลูกนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ดอกก็จะมีสีขาว กุยช่ายนะคะก็เป็นผักที่มีกลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็จะมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆนะคะ อย่างเช่นภาคกลางนะคะ ก็จะเรียกว่าผักไม้กวาด ส่วนทางภาคอีสานนะคะ เขาก็จะเรียกว่าผักแป้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเชื้อสายจีน แต้จิ๋วนะคะ เขาก็จะเรียกว่ากูไฉ อันนี้นะคะก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ กุยช่ายที่เรากินกันเป็นประจำ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ชนิดก็คือ กุยช่ายเขียวแล้วก็กุยช่ายขาวนะคะ ซึ่งก็จะมีรูปร่างที่คล้ายกันนะคะ เพียงแต่มีสีของใบที่แตกต่างกันเท่านั้นนะคะ ส่วนสรรพคุณที่ดีนั้นนะคะ เรียกว่ามีส่วนช่วยในการทำงานของร่างกาย แล้วก็จะออกฤทธิ์เป็นยาต่อระบบร่างกายได้หลายด้านทีเดียวนะคะ สรรพคุณก็จะเหมือนๆกันนะคะ ระหว่างกุยช่ายขาวกับกุยช่ายเขียวนะคะ กุยช่ายหรือกุยช่ายนะคะ ก็เป็นผักที่นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูนะคะ ส่วนที่มากที่เราจะเห็นกันก็คือจะนำมาผัด แล้วก็นำมาทำเป็นส่วนผสมกับแป้ง แล้วก็นำมาทอด นำมานึ่งนะคะ ที่เราเรียกกันว่าช่วยปั้นนะคะ สมพรชอบทานมากๆเลย สรรพคุณของกุ้ยช่ายนะคะ ใบแล้วก็ลำต้นนะคะ ก็จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงกระดูกนะคะ เนื่องจากใบของกุ้ยช่ายนะคะ มีธาตุฟอสฟอรัสสูงนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ เพราะมีฤทธิ์ร้อน เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายได้ แล้วก็ยังช่วยลดระดับความดัน บรรเทาอาการหวัดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลมในกระเพาะด้วยการใช้ใบสดนะคะ นำมาตำให้ละเอียดคั้นเอาน้ำมาดื่มนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใบของกุยช่ายนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณช่วยรักษาแผล ที่มีหนองแผลเรื้อรังก็ด้วยการใช้ใบสดนำมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาพอกบริเวณที่เป็นแผลนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้แมลงหรือตัวเห็บ ตัวหมัดเข้าหูด้วยนะคะ ก็ด้วยการใช้น้ำคั้นจากใบกุยช่ายนะคะนำมาหยอดเข้าไปในรูหูนะคะ ก็จะช่วยทำให้แมลงหรือเห็บ ไต่ออกมาจากหูนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ ว่าน้ำกุยช่ายนี้สามารถใช้ได้นะคะสำหรับ ใครที่มีแมลงเข้าหูนะคะ ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังใช้บำรุงน้ำนม แล้วก็ ขับน้ำนมสำหรับ สตรีสำหรับคุณแม่หลังคลอดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาเจียน ด้วยการนำต้นกุยช่ายนะคะ มาคั้น เอาน้ำผสมกับเกลือ หรือจะใช้น้ำขิงก็ได้นะคะ น้ำขิงอุ่นๆ หรือร้อนแล้วก็นำมาดื่มได้นะคะนำใบมาสูดดมก็จะช่วยแก้อาการวิงเวียน ได้ด้วย แล้วก็ต้นแล้วก็ใบก็จะมีฤทธิ์ ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบ ช่วยกระตุ้นหรือเสริมสร้างความรู้สึกทางเพศ แล้วก็ยังช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ แก้ปัญหาการหลั่งเหลวของ เพศชายนะคะ นี่เลยดีมากๆเลยนะคะสำหรับ คุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุง แล้วก็รักษาสายตา และนี่ก็เป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของต้นกุยช่าย ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ต้องชอบกินกันนะคะ โดยเฉพาะกุยช่ายที่นำมาผัดแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของแป้งแล้วก็นำมาทอดนำมานึ่งนะคะ ก็อร่อยมากๆเลย ถึงจะมีสรรพคุณดีๆหลายอย่างนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังด้วยนะคะ กุยช่ายนะคะเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนหากกินมากไปหรือกิน หลังจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายร้อนเกินไปหรือเป็นร้อนในได้นะคะ รวมถึงคนที่มีระบบ ย่อยอาหารทำงานไม่ดีนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินกุยช่ายนะคะ เพราะมีเส้นใยสูง จนทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวมาก อาจมีอาการท้องเสีย นี่ก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อควรระวังในการกินกุยช่ายนะคะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะชอบกินกันนะคะ วันนี้สมพรก็นำความรู้ดีๆมาฝาก ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีสมุนไพรพืชผักชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ